สาวสาวเตกตื่น หลังซุปตาหนุ่มคนนี้โพสต์รูปมาเยือนเมืองไทยจริง ทำเอาบรรดาแฟนคลับชาวไทยพากันตื่นเต้นแบบสุดๆเลยค่ะ เพราะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา วันที่ หก มีนาคม สองพันยี่สิบสาม นักแสดงหนุ่มสุดฮอตลูอิส พาตริดเจ้าของบทลอร์ดทิวเคทบิวรี่ในภาพยนตร์เอโนล่าโฮม ได้โพสต์ภาพระหว่างมาเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศไทย แต่ตอนนี้น่าจะบินกลับไปแล้วเพราะเห็นมามีคนถ่ายภาพกับลูอิสเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ที่ผ่านมาซึ่งแฟนคลับเผยว่าหนุ่มลูอิสคงจะประทับใจเมืองไทยมาก เพราะปกติแล้วเจ้าตัวไม่ค่อยลงภาพท่องเที่ยว แต่ครั้งนี้เลือกลงภาพระหว่างมาเที่ยวที่เมืองไทย